รู้หรือไม่ moto2 แข่งมาตั้งนานไม่เคยใช้เกียร์สนาม จนถึงตอนนี้ทุกคนที่ติดตามการแข่งขัน MotoGP รวมถึงรายการรุ่นน้องอย่าง moto2 ก็น่าจะทราบกันมาบ้างแล้วว่ารถแข่งในคลาสกลางนั้นจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สาม สูบเรียง ปริมาตรกระบอกสูบ เจ็ดร้อยหกสิบห้า ซีซี ที่ยกมาจากชีเปลือยสไตล์สปอร์ตอย่าง Triumph Street Triple เจ็ดหกห้า แต่รู้หรือไม่ว่าสุดยอดตัวแข่งสายสนามเหล่านี้กลับใช้เกียร์ของรถถนนมาโดยตลอดอันที่จริงแล้วถ้าจะบอกว่ารถแข่งเหล่านี้ใช้เกียร์สำหรับถนนทั้งหมดก็คงจะไม่ถูก เพราะรถแข่ง moto2 นั้นได้ปรับไปใช้เกียร์โยงแบบกลับทิศทางการตบเกียร์ ตามสูตรรถสำหรับใช้งานในสนามตามปกติมานานแล้ว ถ้ารถถนนทั่วไปนั้นมีลำดับการตบเกียร์เป็น หนึ่ง เอ็น สอง สาม สี่ ห้า หก โดยต้องตบเกียร์ลงหนึ่งทีเพื่อเข้าเกียร์หนึ่ง แล้วค่อยงัดคันเกียร์ขึ้นเพื่อเข้าเกียร์ที่สูงขึ้น รถแข่ง moto2 ก็จะมาพร้อมลำดับเกียร์แบบ หก ห้า สี่ สาม สอง เอ็น หนึ่ง โดยผู้ขี่จะต้องงัดเกียร์ขึ้นหนึ่งครั้งเพื่อเข้าเกียร์หนึ่ง แล้วหลังจากนั้นจึงตบเกียร์ลงเพื่อเข้าเกียร์ถัดไป หรือก็คือเป็นการนำเกียร์ถนนมากลับด้าน ซึ่งนี่เป็นรูปแบบการเข้าเกียร์ที่นักขี่สายสนามคุ้นเคยกันดี เพราะการเพิ่มเกียร์โดยการตบเท้าลงไปนั้นสะดวกในการแข่งขันมากกว่าแต่ถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนทิศทางการตบเกียร์ผ่านเกียร์โยงที่อยู่ด้านนอกเครื่องยนต์ให้เหมาะกับการใช้งานในสนามแข่งแล้ว ชุดเกียร์ที่อยู่ภายในเครื่องยนต์นั้นกลับแทบไม่ต่างจากรถที่จำหน่ายสำหรับใช้งานบนท้องถนนเลย ซึ่งการมีเกียร์ว่างหรือเกียร์ N ติดตั้งอยู่ระหว่างเกียร์หนึ่งและเกียร์สองนั้นเป็นปัญหากวนใจนักแข่งพอสมควร เนื่องจากบางครั้งพวกเขาก็เผลอเข้าเกียร์ว่างในช่วงเวลาที่สำคัญ ในฤดูกาลนี้เอง Triumph จึงได้ออกแบบการลำดับชุดเกียร์ใหม่เป็น หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ตามด้วยเกียร์ N หรือก็คือการย้ายเกียร์ว่างมาที่ตำแหน่งก่อนเกียร์หนึ่ง ทำให้นักแข่งสามารถตบเท้าเพื่อเพิ่มเกียร์ได้แบบไร้กังวล และจนถึงจุดนี้หลายคนก็น่าจะสงสัยกันแล้วว่าถ้านักแข่งงัดเกียร์หรือลดเกียร์มันไปหน่อย สุดท้ายมันก็จะไปโดนเกียร์ว่างอยู่ดีไม่ใช่เหรอ ทางผู้ผลิตเครื่องยนต์จึงได้ทำการติดตั้งระบบล็อกเกียร์ว่าง ซึ่งเป็นระบบแบบเดียวกับที่ใช้อยู่ในรถแข่งขนาดแท้อย่าง MotoGP เข้าไป โดยระบบที่ว่านี้จะทำให้นักแข่งไม่สามารถเข้าเกียร์ว่างได้ถ้าไม่ตั้งใจ ต่อให้งัดเกียร์มากขึ้นขนาดไหน แรงขนาดไหน ตัวรถก็จะไม่เข้าเกียร์ว่างให้เรา จนกว่าเราจะกดสวิตช์เพื่อควบคุมบอกกับรถว่าเราต้องการเข้าเกียร์ว่างจริงๆ ซึ่งหลังจากที่เราได้คุยกับคนของ Triumph ที่สนามช้าง พวกเขาก็ได้บอกกับเราว่าระบบที่ว่านี้ติดตั้งอยู่ในชุดเกียร์แต่รถแข่งแต่ละคันนั้นจะมีสวิตช์ควบคุมรูปแบบไหน และติดตั้งอยู่ตรงไหนก็ได้ ขึ้นอยู่กับความถนัดของนักแข่งแต่ละคน ไม่ต่างจากก้านเบรกหลังที่นักแข่งบางคนก็เอามาติดไว้ที่มือ
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย